ก่อน เดี๋ยวไปเปิดโอเค เดี๋ยวค่อยไปเปิดงั้นไม่ต้องขึ้นเพราะว่าถ้าถ้าขึ้นมาห้อยอยู่ตรงนี้ซะก่อนแล้วเนี่ยมันเป็นการโชว์ไลฟ์พอมันเป็นการโชว์ไลฟ์เดี๋ยวคนเขาไม่เข้าใจ เดี๋ยวไปขึ้นเปิดไลฟ์ทีเดียว ต่อ ในการกำหนด พองพองนี่ท้องอาการท้องจะพอง อาการท้องจะพองกำหนดพองหนอ ไม่ใช่หน้าอก แต่เป็นท้อง พองนี่เวลากำหนดพองถ้าท้องไม่พอง นะ ให้เบ่งท้อง ให้เบ่งท้องขยายท้องให้ใหญ่ขึ้นให้สัมผัสให้ชัดเจน ถ้าเราสัมผัสไม่ชัดเจนเอามือไปแตะสัมผัสไว้ที่ท้อง พองหายใจเข้า หายใจเข้าเป็นพอง กำหนดให้ชัดเจนกับอาการที่ปรากฏขึ้นกับกาย เดี๋ยวค่อยพูดต่อเอาขั้นแรกก่อน กำหนดที่ชัดเจน อาการที่ปรากฏกับกายนี้จะเห็นถึงอาการของร่างกายคือท้อง มีอาการของการพอง พอง พอลมหายใจหยุด อาการของท้องหยุด จะจบอยู่ที่ตรงหนอ พองหนอ คำว่าหนอ ให้พร้อม ให้พร้อมกัน คำภาวนาที่อยู่ในใจคำว่าพองหนอหนอปุ๊บอาการของท้อง หยุด ถามว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง เอาคำภาวนาที่อยู่ในใจ เป็นตัวติดตามอาการของร่างกายที่ปรากฏ แล้วให้คำภาวนานั้น สัมผัสชัดเจนตรง พร้อมกันกับอาการที่ปรากฏของร่างกาย พองเดี๋ยวนะพองหนอคือหยุดพร้อมกันเลย สวัสดีลูกตายหยุดพร้อมกันเลย นะแล้วมันจะหยุด พอมันหยุดนิ่งแป๊บหนึ่ง หยุดนิ่งแป๊บหนึ่ง หายใจออก ยุบหนอ ลมหายใจที่หายใจออกท้องจะ ยุบลงไป เกิดอาการยุบจนหยุดจนหยุดอาการของยุบนั้น หยุดอาการของยุบหยุดพอดีกับคำภาวนาหนอ นี่คือวิธีขั้นที่หนึ่ง ในการกำหนด ให้ถูกต้อง พอ องหนอหยุด แล้วหยุดอยู่แป๊บหนึ่งมันจะมีอาการของร่างกายที่หยุดอยู่แป๊บหนึ่งไม่ต้องไปบังคับว่าให้หายใจออกลมจะอยากหายใจออกจะปรากฏขึ้นโดยธรรมชาติ หนอเนี่ยมันจะจะปรากฏมันจะปรากฏยูมันก็เกิดปรากฏยูหนอ มันจะหยุดพร้อมกัน ให้กำหนดแบบนี้ กำหนดแบบนี้จนมีความ ทั้งใจ ที่กำหนด กายที่ปรากฏ สัมผัสนั้นพร้อมกัน สัมผัสนั้นพร้อมกัน จนอารมณ์ของการกำหนดนั้นนิ่ง นิ่งอยู่กับอารมณ์และกาย นะและอารมณ์อารมณ์คือใจ ใจที่เห็นใจที่เห็นร่างกายที่มีสิ่งที่ขยับ นะเราจะเห็นสามประการ เราจะเห็นสามประการสวัสดีครับคุณแหม่มเราจะเห็นสามประการของการหายใจ หนึ่ง เราจะเห็นการเกิดขึ้น เกิดขึ้นของลมหายใจเข้าเกิดขึ้นของลมหายใจเข้านะแยกออกจากกันนะหายใจเข้ากับหายใจออกคนละอัน เป็นคนละอันนะหายใจเข้าอันหนึ่งหายใจออกอันหนึ่ง เป็นคนละอัน พองหนอ เราจะเห็นอาการของการปรากฏเกิดขึ้นเกิดขึ้นคือการขยับ การขยับของกาย กายที่มันขยับเป็นอาการพอง กับใจที่กำหนดองค์ภาวนานั้นมีการเคลื่อนที่ตามอาการพองของท้อง มันจะเกิดขึ้น แล้วตั้งอยู่ ตั้งอยู่ และ ดับไปดับไปในที่นี้ดับไปในที่หมายถึง หมายถึงเราจะเกิดอาการของการหายใจออก จะเกิดอาการของการหายใจออก นะ ดับไปคือดับแล้วเกิดการหายใจออกการหายใจออกก็จะเป็นจุดที่จะเริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งการเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เกิดในอาการที่ปรากฏก็คือหายใจออก เป็นยุบ เนี่ยยุบหนอ เราจะเห็นสามประการในแต่ละอันในแต่ละอันอารมณ์ของลมหายใจเข้า เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปไอ้ตรงที่ดับไปเนี่ยช่วงที่ดับไปเนี่ยคืออาการของที่ปรากฏของใจที่กำหนด อาการของร่างกายที่ปรากฏ นะจะเกิดขึ้นในขั้นตอนต่อไปคือการหายใจออกนี่ก็คือการเกิดขึ้นของการหายใจออก ยุ บหนอ เราจะเห็นอีกสามวาระ วาระของการเกิดขึ้นของการหายใจออก ตั้งอยู่และดับไปดับไปก็คือช่วงที่ดับไปนั้นจะเกิดสภาวะหยุดนิ่ง แล้วจะเกิดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการเกิดอีกครั้งหนึ่งคือลมหายใจเข้า พองหนอ เกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไป เราจะเกิดสภาวะแบบนี้วนไปวนมาจนเกิดความชำนาญ จนเกิดความชำนาญจิต จิตของเราทุกคนเลย จะมีอาการของการสัดส่าย คิดคิด คิดในหลายเรื่อง ขณะนี้ ขณะนี้ใจของเรากำลังพิจารณาอยู่หลายๆประการ สิ่งที่ผมพูดได้ยินที่นี้ พิจารณาถึงการได้ยินเหล่านั้น เกิดขึ้นคือได้ยิน ตั้งอยู่และดับไปเสียงที่พูดเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อารมณ์ทุกอย่างที่ปรากฏนั้นเป็นขณะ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  เสียงที่ได้ยินเพียงเสียงเดียว เสียงเดียวนะเสียงเดียวหาอะไรดังๆหน่อย เสียงเดียวที่ได้ยิน อารมณ์ของจิตที่ไปสัมผัสเพียงเสียงเดียวนี้มีทั้งหมดสิบเจ็ดขณะ นะต้องไปดูในปริยัติสิบเจ็ดขณะของจิตมีอะไรบ้าง อารมณ์ที่ปรากฏนี้เห็นอีกเห็นด้วยตา เห็นด้วยตาแยกจากกันนะเสียงแยกออก ตาเห็นแยกออก อาการของท้องที่พองที่ยุบแยกออก ที่ต้องพูดแบบนี้ เพื่อที่จะอธิบายในขั้นตอนต่อไปว่าทำไมครูบาอาจารย์ทั้งหลายถึงบอกให้เราหลับตา เพื่อตัดอารมณ์ ตัดอารมณ์ที่มองเห็น ทำไมครูบาอาจารย์ทั้งหลายบอกว่าอย่าไปสนใจเสียงที่ได้ยินทั้งหลายอย่าเอาใจไปจับ นั่นคือการตัดอารมณ์ ที่เสียงจะกระทบ กับใจที่พิจารณา จึงกำหนดอยู่ที่อารมณ์ของการดู กาย กาย ดูการดูกายที่ปรากฏขึ้นการเกิดขึ้นก็คือ ท้องพอง เป็นหนึ่งอัน ท้องยุบเป็นหนึ่งอัน แบ่งออกเป็นสองนะครับแบ่งออกเป็นสอง แต่ละหนึ่งจะเห็นอาการเกิดขึ้นของการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป สภาวะแบบนี้นะครับเป็นการกำหนดดู เป็นการกำหนดดู กายานุสติ กายานุสติประกอบด้วยอานาปานสติ แต่เราจะเลือกเพียงหนึ่งเดียวจะเลือกเพียงหนึ่งเดียว ถ้าเราเลือก ถ้าเราเลือกเพียงหนึ่งอันใดอันหนึ่งที่ใจ ที่ใจนั้นมีการจับ มีการจับกับอารมณ์ ถ้าเราจับอารมณ์กับลมที่ผ่าน ให้จับเพียงอารมณ์เดียว อย่าทำในเรื่องของการลมผ่านแล้วไปรู้ ลมที่ผ่านเข้าปลายจมูกสัมผัสความเย็น เข้าปลายจมูก สัมผัสความเย็นที่เข้าปลายจมูกจมูกซ้ายจมูกขวาจมูกซ้ายจมูกขวาอันไหนชัดเจนมากกว่ากันเราจะเห็น ตอนนี้ของผมซ้ายชัดเจนมากกว่าลมเย็นที่เข้า นะลมเย็นที่เข้า แต่ถ้าใจเราไปตามลมตามลมที่ปรากฏเราจะเห็นเย็นที่มันวิ่งผ่าน ช่องโพรงจมูกลงไปหาคอลงไป ถึงทรวงอกไปเย็นวาบในร่างกาย จึงเป็นการกำหนดที่ไม่ผิดซะทีเดียวแต่ มันเป็นการเคลื่อนของสภาวะของจิตที่มันไปดูตามจิตมันไม่นิ่ง จิตไม่นิ่ง เราจะทำให้จิตนิ่ง ก็คือการกำหนดดูรู้ที่ชัดเจนที่สุด ถ้าชัดเจนที่ปลายจมูกกำหนดปลายจมูกเป็นการจับอารมณ์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดับไปคือลมที่ผ่านนั้น หายไปหายไปในที่นี้หมายถึงลมเย็นที่วิ่งผ่านไม่สัมผัส หายใจออกอีกหนึ่งอัน จะสัมผัสลมอุ่นที่ออกมาเราก็จะสังเกตได้ว่าลมที่ออกมาซ้ายหรือขวาอันไหนชัดเจนที่สุด จับเอาอารมณ์เราจับปลายจมูกก็จับไว้ที่ปลายจมูก แต่ถ้าลมนั้นชัดเจนที่คอ จับคอ ลมชัดเจนที่ท้องจับท้อง จับเพียงจุดใดจุดหนึ่งเป็นอารมณ์ จับเพียงจุดเดียวเป็นอารมณ์ อันเนี้ย เขาเรียกว่าใช้อานาปานสติไปกับกายานุสติ ทั้งสองสิ่งนี้ที่เป็นการกำหนดนี้เราเรียกว่านามรูปปริเฉทญาณ ญาณนี้เป็นญาณกำหนดรู้ เป็นญาณกำหนดรู้ นะด้วยญาณกำหนดรู้นี้เราจึงพิจารณาต่อไปในขั้นของวิปัสสนา เมื่อเรากำหนดดูรู้ นะเมื่อเรากำหนดดูรู้ ใน คำว่านามรูปปริเฉทญาณคือการกำหนดรู้แปลเป็นภาษาไทย กำหนดรู้เรารู้อะไร รู้อะไรที่ปรากฏ รู้ ไม่ใช่แค่สัมผัส แต่เรารู้ถึงสัมผัสนั้นปรากฏขึ้น ตั้งอยู่ดับไปเราเห็นอะไรเราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราเห็นอะไรอีกเราเห็นอริยสัจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ถึงซึ่งอริยสัจ เราจะไปเข้าใจตอนนั้นว่าทำไม นะทำไม ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แต่ตอนนี้ว่าคำว่าทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคนั้นยังไม่ปรากฏชัดเจน ด้วยปัญญาของเรายังไม่เท่าทัน ยังไม่เท่าทันจึงยังกล่าวไม่ได้ในเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะยังกล่าวไม่ได้จนกว่าจะปฏิบัติไปในขั้นของนะในขั้นของ ญาณที่มีอานุภาพอานุภาพในที่นี้หมายถึงความละเอียด ของการพิจารณา ให้ปรากฏ กลับเข้ามาสู่ ในการกำหนด คุณแตนบอกว่ากำหนดยุบหนอพองหนอเป็นอารมณ์ ยุบหนอพองหนอเป็นอารมณ์คำภาวนานั้นเป็นอารมณ์คู่อยู่กับใจอารมณ์ใจนั้นคู่อยู่กับกายเป็นกายานุสติ นะ จึงไม่ได้มีใจ ที่จะไป ข้องเกี่ยวกับด้านนอก ที่ไม่ใช่กาย เสียง ที่ได้ยินขณะนี้ ได้ยิน แต่หาได้ มีความพิจารณาในเสียงเหล่านั้น เหมือนเสียงนั้นหายไปหายไปหายไปแต่อารมณ์ของใจไปพิจารณาอยู่กับการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปของอารมณ์ของ พองหนอ ยุบหนอพองหนอยุบหนอที่บอกไว้ว่าอารมณ์นี้ปรากฏขึ้นเป็นอัน อันที่เกิดขึ้นเป็นอันอันไม่ได้นับหนึ่งไม่ได้นับสองแต่เป็นหนึ่ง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 ไม่มีสอง นับหนึ่งลมหายใจเข้าก็หนึ่ง นับหนึ่งลมหายใจออกก็หนึ่ง ไม่มีสองไม่มีสองเป็นหนึ่งเดียว ลมออกก็หนึ่งเดียวลมเข้าก็หนึ่งเดียวไม่มีสอง หนึ่ง ก็ไม่ได้ซ้ำกับสอง หนึ่งก็ไม่ได้ซ้ำกับหนึ่งครั้งที่หนึ่ง หนึ่งที่เป็นลมหายใจออก